สวัสดีครับมาพบกับผมช่องวิถีชีวิตคนใต้กันอีกแล้วครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหา ด้วงไม้ไผ่ครับหรือว่าอีกชื่อคือนอนรถด่วนครับ นอนที่ว่าห้าอยากหมาครับ แต่อร่อยมากครับ วันนี้ผมก็ได้เดินทาง มาถึงเกาะไผ่ป่าไม้ที่ผมจะมาหาครับ เมื่อปีแล้วผมได้มาหา แถวแถวนี้มันมีครับ นี่ผมก็เลยมาห้าเหลา เนี่ยครับลักษณะมันก็จะอยู่แบบเนี่ย คอที่ที่ครับเนี่ยมันจะมีรูมีรู แต่นี่น่าจะกระรอกกินไปหมดแล้วครับ ปกติไอ้คอไม้ไผ่มันจะห้าง แต่ว่า ตอนนี้มันจะมีนอนรถด่วนมันจะที่ครับ นะครับ ก็ไผ่นี้ผมว่าปีแล้วมาห้าผมก็ได้แต่ปีนี้ไม่รู้จะมีไหมครับ นี่ครับผม ก็ได้สังเกตเห็นนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีไหม นี่ครับ <coughs> ลักษณะของมันครับนี่ มันจะมีกาบ เนี่ยกาบมันจะไม่รุด กาบมันจะไม่รุดออกจากต้น แต่คอของมันก็จะที่ที่ครับเดี๋ยวผมจะลองฟันดูครับว่ามีไหม โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ฟันดูก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ ว่ามีไหม ก็โอเคสรุปสรุปว่ามีครับผม นี่ครับ นี่มันจะอยู่ใน กระบอกไม้ไผ่ครับ ตัวอ้วนๆเลยครับ นี่ครับ คือลำมันจะคอที่ที่ครับ เนี่ยมันจะไม่มันกาบมันจะไม่รุด เป็นคอที่ที่ครับ โอเคครับเดี๋ยวมันจะเก็บใส่ถุงครับผม นี่คือเป็น อันไหนครับ อร่อยมากครับ ครับ เนี่ย ของหากินยากครับผมหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้ง ถ้าว่า บางมันจะอยู่บางบางลำ จะเยอะมากครับ แต่นี่ก็ถือว่าเยอะครับ เขาเรียกว่านอนรถด่วนครับ พาไปทอดกินอร่อยมากครับ ถ้าห้าช่วงนี้ ห้าช่วงเดือนธันวา ตัวมันจะอ้วนครับ ตัวมันจะอ้วนเต็มวัยเต็มทีครับเนี่ย ตัวมันจะอ้วนๆครับ เนี่ย คือเดือนนี้มันจะ โตเต็มทีครับ มันจะโยกไปถึงคอหลังเลยครับ ของหากินยาราคาแพงครับผม แต่เราหาได้โดยตัวเองครับ แต่มันจะมีแค่บางไม้ไผ่นะครับบางมันไม่ใช่ว่าจะ มีหมดทุกไม้ไผ่ครับ มันมีแค่บาง ไม้ไผ่ มันเป็น หนอนผีเสื้อ ผีเสื้อมาวางไข่ไว้ครับ พอมันโตเต็มวัยมันก็จะไปเป็นผีเสื้อ โอเคครับหมดเลยครับ แล้วมันจะควันดูอีกข้อว่าจะมีไหม <coughs> ไม่มีหรอกครับยังข้อเดียวครับ ไม่มีครับผมยังแค่ข้อเดียวครับ โอเคครับไม่มีครับ ถ้ารู้ว่าได้ข้อเดียวครับผม ก็ได้ไม่เยอะเท่าไรครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปลุยห้ากันต่อครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินห้าก่อนเดียวพอ พอเจอเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ให้เผยผีเพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับ ก็โอเคครับผมตอนนี้ ผมก็ได้เดินทาง กลับแล้วครับ ผมก็ได้เดินออกมาถึง สวนชาวบ้านเลยครับผม ผมกำลังเดินไปที่จอดรถครับ ระยะทางประมาณ สี่ห้า กิโลครับผม ผมได้เดินทางไปห้าไกลมาครับ แต่ว่าผลสรุป คือมันหายากจริงๆครับ ได้มาแค่ไม่มากครับ ได้พอได้กินครับผม มันหายากมากครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ สวนของชาวบ้านครับผม หายากมากจริงๆครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าสวนใครครับ แล้วก็ตรงไหนครับ เดี๋ยวผมก็ต้องหาทางกลับไป ที่รถครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ทิศทางเลยว่ารถจอดไว้ตรงไหนครับผม ไม่รู้ว่าสวนใครครับ เดี๋ยวรอบหน้า ผมก็จะไปหาสถานที่ใหม่ ว่าตรงไหนที่น่าจะมีมั่ง รอติดตามชมกันได้เลยครับว่าผมจะพาไป ไปหาตรงไหนครับ แต่ตอน รอบนี้ไม่มี หายากมากครับเมื่อปีแล้วผมมาหาได้เยอะครับได้ ได้เป็น สี่ห้ากิโลครับ แต่มาปีนี้ไม่มีเลยครับ จะหาได้ เดือนธันวาครับจะดีที่สุดเพราะว่าเดือนธันวาตัวมันจะ โตเต็มวัยครับ มันจะรสชาติจะอร่อยมัน หอมครับ นี่ครับที่ได้มาไม่เยอะครับได้นิดเดียวครับ ห้ามไม่ได้เลยครับ ตอนที่ผมเดินห้าผมไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูเพราะผมต้อง รีบทำเวลาต้องดูว่าตรงไหนมีมั่งต้องดูแบบละเอียดครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู เพราะฝนก็จะตกโดยผมต้องรีบ นี่ก็เป็นกอไผ่ที่อยู่ตามในสวนครับ บางที่ก็มีครับในสวนมันก็มีเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ผมรู้จะไปทางไหนครับ ต้องหาทางไปก่อนครับ ไม้ไผ่เดี๋ยวอยู่ตามริมสวนเนี่ย บางบางกอมันก็จะมีถ้ามีผีเสื้อมาวางไข่ไว้ครับ วางไข่ไว้ตอนที่ว่า ต้น ไผ่ ยังอ่อนๆครับ แต่ตอนนี้ผมจะลงทางไหนครับ หาทางลงไม่ได้เลยครับ โอเคครับลงทางนี้ก็แล้วกันครับผม น้ำคลองเยอะมากครับ โอ้ย นี่ครับ ผมยังไม่รู้ทิศทางเลยครับว่า จะไปทางไหนรถจอดอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวเป็นลุ้นครับ โอ้โหก้อนหินใหญ่มากครับ โอ้โห เดี๋ยวไปดูก้อนหินครับ โอ้โหใหญ่มากครับ นี่น่าจะว่าเมื่อคืนครับไปฝนตกครับน้ำหมัก ขึ้นนี่ครับ ท่วมกับเต็มท่วมเลยครับ โอ้โห ก้อนหินใหญ่มากเลยครับนี่ตรงนี้เป็นอ่าวเลยครับ โอ้ต้นไม้ก็ใหญ่ นี่เป็นต้น ต้นอินนินครับผม โอ้โหหลายก็มัน นี่จะเป็นลำคลองเล็กๆครับผม โอเคครับเดินทางกันต่อครับ ยังไม่รู้ เลยว่าเราจอดตรงไหนจะเจอรถไหมครับ ผมจอดรถไป ในป่าปามสวนชาวบ้านครับผม โอ้น้ำหมาครับ น้ำน่ากลัวครับน่าจะเมื่อคืนน้ำปลาเลยลากครับ โอ้น้ำเป็นสี สีชาเลยครับ สี สี สีชาเย็นเลยครับ โอ้ น่าจะตกหนักครับเมื่อคืนครับ ก้อนหินก้อนนี้ก็ย่อยมาครับ โอ้โห มาจากไหนครับมาอยู่ที่กลางคลองเลยครับ นี่ก็เป็นกอไผ่ที่อยู่ในสวนชาวบ้านครับผม แต่ลักษณะกอไผ่แบบนี้มันน่าจะไม่มีครับผม ถ้าส่วนหมามันจะอยู่ในตามกอไผ่ฟ้าครับ กอไผ่กอไผ่เลี้ยงกอไผ่อื่นมันจะไม่ลงครับ โอ้ ไม่รู้ว่ารถผมอยู่ใน อ๋อ หนูก็จะเป็น คลองใหญ่ไส้ครับ นี่น่าจะเป็น คลองเล็ก และซึ่งหนูก็จะเป็น ไปออกคลองใหญ่ครับ ก็โอเคครับเดี๋ยว ติดตามชมมันอีก ที่ตอนที่ว่าผม เดินไปพบรถนะครับ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาต หาทางไปให้เจอรถก่อนครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมได้เห็นรถเลยครับ ผมเดินลงทางแต่หลายรอบครับ เพราะว่ามันเป็นป่าป่ามันเหมือนเหมือนกันทั้งเพครับผมจำไม่ได้ว่าจอดไว้ตรงไหนครับ เพราะตอนที่ผมไปผมไม่ได้เดินทาง ทางรถทางรถครับทางทางเดินนี้ครับ เดินห้าอยู่นานเลยครับ โอ้นี่ก็เป็นป่าผักน้ำครับผม นี่ครับโอเคครับนี่ผมเห็น ได้เจอรถเลยครับผม เหนื่อยเลยครับ เดินทางมาแล้วประมาณสาม สามชั่วโมงก็จะถึงรถ ตอนนี้ได้เจอรถเลยครับผม ว่าจะเจอเลยเอาเหนื่อยเลยครับผม ว่าไปหา นอนรถด่วนหรือหาดวงหมายไพ่เหนื่อยเหนื่อยแล้ว ยังไม่เหนื่อยเท่ากับว่า เดินหา หารถครับผม นี่เป็น บรรยากาศสวนปาล์มของชาวบ้านครับผม สบายมากครับ โอเคครับไอ้คลิปนี้ผมก็ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ โอกาสหน้ารอติดตามชมกันได้เลยครับว่า ผมจะพาเพื่อนๆ ไปทำอะไรตรงไหนครับผม เพื่อนเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปไปเพื่อนๆรับชม ต่อไปเลยๆครับผม โอเคครับผมก็ขอเดินทางกลับบ้านก่อนครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับผมขอบคุณมากครับ